ກະສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດນຳເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພົບພໍ້ມື້ນີ້ກັบຊ່ອງບ່າວຂາວ Channel ຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງຫຼັງเฮาสิเป็นท่งนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮามามื้อนี้เฮาก็สิลงไปหาเก็บหอยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ข้างหลังนี่สิเป็นอันไฮ่นาที่เขาดำนาแล้วเนาะ อันนี้ก็กล้าเนาะ เขาหลก เขากำลังสิไปเตรียมไปดำพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ เฮาสิถ่ายให้พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็จักสิย่างลงไปหางมหอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเขตน้ำนี่ป๊าดโต ไฮ่นาพ่อแม่พี่น้อง มีน้ำเบิดเนาะ อันนี้น่าสิเป็นท่งนาบ้านโพนสิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มาหลิ้นนำแม่ย่าเนาะ เฮาก็ได้มีโอกาส เฮาสิลงมาหาเก็บหอยพ่อแม่พี่น้อง เก็บหอยเมือต้ม หอยเชอรี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำเข้าก็เพิ่นดำได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป๊าดโต ดำเบิดเลยได้พ่อแม่พี่น้องทางนี้เนาะ แถวโพนสิม เขตโพนสิม บ้านท่าอีหังแถวนี้เนาะ อ๋อ ดำเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำเต็มเบื่อมเลยเนาะ ผู้ ตามท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย น้ำหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดเขตแถวบ้านเฮาบ่มีฮอดน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เขาดำนาเบิดแล้วพุ้น อ๋อ แม่นเบิดแล้วแถวลุ่มพุ้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลงไปหาเก็บหอยพี่น้อง อ๋อ โต ดำหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำก็เต็มอยู่พุ้น แต่ละไฮ่แต่ละคันนี่ ว้า ทางบ้านเฮาจักเป็นแนวใดอันนี้ บ่มีฮอดน้ำ อยู่บ้านเฮากะ โอ้ย โอ้ น้ำเต็มเบิด อยู่ไฮ่อยู่คันอีหลีอันนี้ อ๋อ โต คักอีหลีนี่ ผู้กล้าเพิ่นก็เนาะ อันนี้นาแม่ย่าเนาะ นาแม่คุณเนาะ นาพี่คุณแหละ นาแม่คุณเฮาแหละ ที่เฮามาหลิ้นนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้กล้าเพิ่นก็ตกหาก็ยาวคาเท่าใดอันนี้ โอ้ย แต่ว่ากล้าบ่ทันยาวนี่ คันกล้าเพิ่นยาวแล้วเพิ่นได้ดำเบิดเลยนี่ น้ำมีเบิดดิ นาเพิ่นได้แถวนี้ โอ้ กล้าเพิ่นก็บ่ทันยาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหางมหอยเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งตามบรรยากาศตามไฮ่นาเด้อพี่น้องเนาะ อากาศก็ชิมลมมื้อนี้ มากับหลานเนาะนี่เด้ หลานก็ได้ สบายดีกล้องแน่ โอ้ย อันนี้เฮาก็สิลงย่างลงไปลุ่มพุ้นแหละเนาะ ย่างลงไปหาเก็บอยู่ลุ่มเลยหอย เพราะว่าหอยแถวนี้ก็สิบ่ทันมี เพราะน้ำมันหาก็อันนี้นะ มันบ่หลายปานใดนะ แต่ว่าหอยมันสิอยู่ลุ่มพุ้นเนาะ เฮาก็สิลงไปหาเก็บแถวลุ่มเลย เดี๋ยวให้หลานเป็นจับมือกล้องให้เนาะ เป็นมือกล้องให้ ถือว่าตามทงไฮ่ทงหน้านี่ก็ มีน้ำเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มีแต่แถวนี้แล้วก็บ่ทันมีน้ำได้เขาก็ดูดใส่เนาะ เขาดำเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ มีแต่เขาดำเบิดแถวนี้ ตัว โอ้ทางหลุมเขียวเบิดแถวน่ะ โอ้ยยางลงไปนี่หน่อยนะไป โอ้ปินให้เบิ่งแน่กล้องครับเขียวทึมเบิดละแถวนี้ ยัง ตัว เขาก็บ่ได้มาเลาะหลายเดือนหลายปีแล้วเด้นี่ ดำไปอีหลีนี่ อยู่บ้านเฮาหาก็ตกกะอยู่ เฮาก็เอาคูไปใส่หอยพี่น้อง เขตแถวนี้มันเป็นร่องน้ำเนาะมันเป็นห้องนะเขาก็สิได้ดำไว้พี่น้องเอ้ย พอฝนตกมามันก็สิลงมาเลยนี่ มันมีห้องสายน้ำเนาะตกน้อยเดียวมันก็มีน้ำมันก็ได้ดำแล้วแถวนี้ ดำเขียวติดไปเลยได้นี่ ติดไปแล้วนี่ เขาเขียวทึมเลยเนาะ โอ้ตะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้เขาเจ้าลกกะอยู่เนาะ สิมีอยู่บ่ได้หอยเนาะ แถวโน้นหันบ่ทันละ เขาบ่ทันดำนะนี่เขาดำแต่แถวมีน้ำนะนี่ เขากำลังเริ่มดำเนาะดำไม่หลายเลยเด้ ไปมาพี่ ปินให้เบิ่งแหน่กกขาวเขียวทึมงามเนาะ เขาก็สิลงไปหาเก็บแถวพุ่นน่ะ นี่สิเป็นตะกะเขาเจ้าลกกะเนาะ เขาเจ้าลกกะสิไปดำพี่น้อง เขาเขียวงามเลยนี่ มีอยู่บ่หอน ปลดเกิบก่อนได้เว้ย สิมีอยู่บ่ได้วะ คัดการเอาสิมีอยู่ ไปรอบมาทางพี่ ปลดเกิบไว้นี่แหละ โอ้ระวังเหยียบเปลือกมันเด้อนี่เปลือกมันบาดตีนนี่ โอ้มีหมกหอยวะ คันการเอาสิมีหลายอยู่นี่ฮะ นี่ไข่หมกหอยนี่
นี่จะเป็นไข่ห้อยเนาะ
โอ้เขาดำเบิดเล่นแทน ถือ โอ้ หน้าลองดำเบิดแต่แทน แต่ว่ากกเขามันตายเป็นวางเป็นวางกระปูได้กัดนี่ กระปูกำหอยได้กัดนี่
เฉย
เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งตามคลองน้ำ
ให้เขาเบิ่งแน่ไข่ห้อย ไข่ห้อยครับ
ไปหาเลาะเบิ่งตามคลองจะว่าหอยมันอยู่แถวคลองบ่จัก หญ้าก็หลายหลาย สมัยน่ะตอนมาเลี้ยงงัวแถวนี้หาเกี่ยวหญ้าตามคันนี่แล้วหายงัว คือบ่เห็นบักหอยวะ โอ้น้ำไหลเล่นไหลอยู่ สิได้กินอยู่บ่เด้บักหอยนี่เนาะสิมีอยู่บ่วะ อ๋อตะ กว้างเลยนะเนาะ โอ้เขาดำเบิดเลยเขาเขี้ยมทึมเบิดแถวนี้ ภาคนี้เขาก็ดำเหมือนกันแถวนี้ อ๋อ น้ำมันสิไหลลงมาแต่นะผู้ใดนี่ น้องเต่าผู้ใดคลองตัวนี้ น้องคลองตัวนี้มันสิไหลมาแต่น้องเต่า โอ้ยบ่มีแล้วบักหอยนี่เนาะ บ่เห็นเลยว่ะ คันการเอาสิมีนี่หอยนี่ อ๋อเขาเจ้าดำแต่โดนแล้วนี่จนเขามันเขียวกรอบใหญ่นึง ที่แถวบ้านเฮามันคือบ่มีน้ำไอ้เนาะ มาพี่ว่าน้ำเต็มเบื่อมเบื่อมอยู่บ่เด้อ ดำเขาบ่ได้
มาแต่น้องเตาเนี่ย
เอ้าเอ้านกนกนก นกพี่น้องโอ้บินขึ้นไป เว้ยบ่ได้กินดอกหอยเนี่ย โอ้หอย ไข่หอยนี่นะ อันนี้แหละไข่หอยนี่แหละที่เฮามาหาเนาะแต่ว่าบ่เห็นหอยหน่วยมัน โอ้ ป่าหลายได้ตามห้องอันนี้หาเสเบ็ดได้เด้นี่ อ๋อ เขาเจ้าโลกาพี่น้อง โอ้คือสิม่วนโลกาครั้งแรกเนาะบ่เพียดบ่เพียดบ่เพียดนะ โอ้ดำหมดเลยเนาะแถวนี่ ตัวงามอีหลีกะนี่
งามบ่ หมอบอกงามแล้วแต่มันแรงหางอยู่ถึงนี่เพียง
เขียวทึมอยู่ ผู้ดีแล้วเป็นกีบดำมวนแล้วซั่นนี่
มันหนักบ้า
มันแหลบหลายก็บ่อยากคักปานใดได้ดำก็ติดมือแล้ว
มันมาออกนะ
ดำสิเบิดแล้วอยู่ทางบ้านยังบ่มีหอน้ำบ่มีหอน้ำมาพี่ดำเบิดแล้วนี่
ฝนจะบ่ตกบ่ทัน
ตกอยู่มันบ่มีบ่แห้งตกกะ ยังแห้งคือยามแล้งนี่
น้ำเต่าเขาก็จะน้ำไม่น้ำน้ำเต่าไร
แม่นแหละน้ำน้องเตามันลงมาเนาะ
น้ำเต่าลง
มันก็มีน้ำเนี่ยฝนตกเพิ่มใช่มันก็มีน้ำมัน
มาแต่เป็นเลี้ยงไว้เป็นเก่งมากลูก
อยู่บ้านนะโอ้ยแห้งคือยามแล้งนี่มาทั้งพี่แบบว่าดำเบิดเลย
แล้วถ่ายด้านเลือดเก้า
ลึกลิ้นี่
หน้าฝนก็บ่มีคนเลย เมื่อเทียบสองต้น
อยู่บ้านหาก็ตกกะก็มีตกกะก็ตกก็ตกแห้งไปบ่มีหนน้ำ
แล้วผูกเขาเจ้าหน้าเรากับคือกันแล้ว คือกันได้ดำจะใช้เขา
แถวโน้นยังได้ดูน้ำใช่ได้บอลบ่มีไห้บ่มีน้ำเนาะ แต่ละไห้
ได้แน่ไม่บ่ได้
กะมันลก นี่เป็นกาเพิ่นลกพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ กาเพิ่นก็พอ สะออนเพิ่นดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มเบิ่มๆเลยเนาะแต่ละไห้แต่ละคัน หาเก็บหอยก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีหอยเพิ่นว่าต้องได้การเอามันจังมีเพิ่นว่า ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็หาหอยก็ถือว่ามันบ่มีพ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็ลุกไปหาเพิ่นว่าต้องได้การเอากลางคืนพ่อพี่น้องเนาะเขตทางนั้นเป็นน้ำมีน้ำเบิดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเฮามาวันนี้เฮาก็ขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องเนาะท่านใดเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ